สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ดินประเภทหนึ่ง ชื่ออาจจะคุ้นๆกันอยู่บ้าง แต่เอ่อรายละเอียดลึกๆเนี่ยอาจจะยังไม่เคลียร์กันเท่าไหร่ ที่ดินสปกหรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งครับ เรามีข้อมูลสรุปสาระสำคัญมาเลยจากเอกสารที่อธิบายเรื่องนี้โดยตรง เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไร มีไว้ทำไม ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง แล้วก็ข้อจำกัดล่ะ มีอะไรที่ต้องรู้เป็นพิเศษ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ที่ดินสปกเนี่ยเอ่อตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ที่ดินสปกนะคะ ก็คือที่ดินที่เอ่อสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปกที่เราเรียกกันเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งสปกเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ เขาจัดสรรที่ดินตรงนี้ให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ จัดให้เกษตรกรโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ วัตถุประสงค์หลักๆ จริง ๆ เลยก็คือต้องการแก้ปัญหาเกษตรกรที่เขาไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองอะค่ะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมให้มันมั่นคงขึ้นด้วย
ฟังดูเน้นเรื่องเกษตรมากๆเลยนะครับ หมายความว่าที่ดินผืนนี้ก็ต้องใช้เพื่อการเกษตรอย่างเดียวเท่านั้นเลยหรือเปล่าครับ มีแบบทำอย่างอื่นได้บ้างไหม
ถูกต้องเลยค่ะ คือเน้นว่าต้องใช้เพื่อการเกษตรกรรมเป็นหลักเท่านั้น อันนี้สำคัญมาก จริง ๆ แล้วนะคะ สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลก็คือ ตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นกันบ่อยๆ การตีความว่าอะไรคือกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรที่พอจะทำได้ กับอะไรที่แบบเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์ไปเลย อย่างเช่น เอาไปสร้างรีสอร์ทหรือทำธุรกิจอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการเกษตรเลย อันนี้คือห้ามเด็ดขาดค่ะ
ห้ามเด็ดขาด
ค่ะ ข้อกำหนดนี้ค่อนข้างเข้มงวดมาก ก็เพื่อรักษาเจตนารมณ์เดิมของการปฏิรูปที่ดินไว้นะคะ
เข้าใจแล้วครับว่าต้องใช้เพื่อการเกษตรเป็นหลักเท่านั้น ทีนี้เอ่อคำถามต่อมาก็คือ ใครล่ะครับที่จะมีคุณสมบัติได้รับสิทธิ์ในที่ดินสปกนี้ ข้อมูลที่เราดูมานี้ก็บอกชัดนะครับว่าต้องเป็นเกษตรกรหรืออย่างน้อยก็คนที่ตั้งใจจะทำเกษตรจริง
ใช่ค่ะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์นี่สำคัญมาก แล้วมันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยนะคะ กับประเด็นใหญ่ที่เอ่อคนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ นั่นก็คือข้อจำกัดเรื่องการเปลี่ยนมือ การโอนสิทธิ์นี่แหละค่ะ ที่ดินสปกเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ที่แบบว่าเข้มงวดมากๆ หัวใจสำคัญที่ต้องจำไว้เลยคือ ไม่สามารถนำไปซื้อขายในตลาดทั่วไปได้ เหมือนที่ดินมีโฉนดอื่น ๆ นะคะ
โหห้างซื้อขายทั่วไปอันนี้ชัดเจนมาก แต่ว่าในเอกสารก็เหมือนจะมีการพูดถึงข้อยกเว้นอยู่นะครับ เกี่ยวกับการโอนให้ทายาทหรือการตกทอดเป็นมรดกเนี่ย เหมือนจะยังพอโอนให้กันได้ในบางกรณีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีข้อยกเว้นอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่ามีเงื่อนไขกำกับไว้ชัดเจนเหมือนกัน การโอนสิทธิ์ตอนที่ผู้ถือสิทธิ์ยังมีชีวิตอยู่นะคะทำได้ค่ะ แต่เฉพาะกรณีที่มีเหตุจำเป็นจริง ๆ เช่นอาจจะป่วยหนักจนทำเกษตรไม่ไหวแล้ว หรือว่าอายุมากจริง ๆ จนทำไม่ไหวแล้ว แล้วก็ต้องโอนให้ทายาทเท่านั้นด้วยนะคะ
อ๋อ ต้องมีเหตุจำเป็นแล้วก็ให้ทายาทเท่านั้น อืม ฟังดูเหมือนเป็นทางที่ทำให้ที่ดินยังอยู่ในครอบครัวเดิมได้นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับสำหรับทายาทที่จะมารับมรดกเนี่ย
มีค่ะ แล้วนี่คือจุดสำคัญมากๆเลยนะคะ ทายาทที่จะเข้ามารับมรดกสิทธิ์ได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรเหมือนกัน
อ๋อ ต้องเป็นเกษตรกรด้วย
ค่ะ แล้วก็ต้องแสดงความประสงค์ด้วยว่าจะทำการเกษตรในที่ดินนั้นต่อไปจริง ๆ ไม่ใช่ว่าแค่เป็นทายาทตามกฎหมายเฉยๆ แล้วจะได้รับสิทธิ์ไปเลยโดยอัตโนมัติไม่ใช่นะคะ เอกสารนี้เขาย้ำเรื่องนี้มากๆเลย เพื่อให้แน่ใจว่าที่ดินมันยังถูกใช้เพื่อการเกษตรต่อไปจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าไม่ว่าจะได้ที่ดินมาตอนแรกเลยจากการจัดสรร หรือว่าจะได้รับเป็นมรดกตกทอดมาเนี่ย หลักการสำคัญที่สุดก็ยังเหมือนเดิม คือต้องใช้ทำการเกษตรเท่านั้น
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะได้สิทธิ์มาด้วยวิธีไหนก็ตาม การใช้ประโยชน์ที่ดินต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตรกรรมเป็นหลักเสมอ ถ้าเกิดมีการตรวจสอบนะคะ แล้วพบว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์ไป หรือว่าปล่อยทิ้งร้างไม่ทำประโยชน์อะไรเลย ก็อาจจะนำไปสู่การถูกเพิกถอนสิทธิ์ได้เลยค่ะ
มีการเพิกถอนสิทธิ์ได้ด้วย
ค่ะ ซึ่งหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยก็คือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสปกนั่นแหละค่ะ เขามีอำนาจเต็มที่เลยทั้งเรื่องการจัดสรร การตรวจสอบ แล้วก็การจัดการที่ดินสปกทั่วประเทศ
อืม ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย มันหมายความว่ายังไง ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยก็คือที่ดินสปกนี่เป็นเหมือนเครื่องมือ หรือนโยบายของรัฐที่ต้องการจะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีที่ดินทำกิน แต่ว่าก็ต้องแลกมากับกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆ โดยเฉพาะเรื่องห้ามซื้อขายทั่วไป แล้วก็บังคับว่าต้องใช้เพื่อการเกษตรเท่านั้น ก็เพื่อให้มั่นใจว่าที่ดินมันจะยังอยู่กับเกษตรกรจริง ๆ ตามเป้าหมายแรกเริ่มของมัน ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจเงื่อนไขพวกนี้จึงสำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะว่าการกระทำอะไรก็ตามที่มันขัดกับกฎเกณฑ์ อย่างเช่น การเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือพยายามไปซื้อขายกันแบบไม่ถูกต้องเนี่ย ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกเพิกถอนสิทธิ์ในที่ดินได้จริง ๆ นะคะ ซึ่งผลกระทบมันก็รุนแรงต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะว่า ในเมื่อกฎหมายก็เปิดช่องให้ที่ดินสปกเนี่ยมันตกทอดทางมรดกไปสู่ทายาทที่เป็นเกษตรกรได้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะคะในระยะยาว ถ้าหากว่าทายาทคนนั้นถึงแม้จะมีคุณสมบัติครบตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าลึกๆลงไปในใจแล้ว เขาอาจจะไม่ได้มีความผูกพันหรือไม่ได้มีความต้องการที่จะทำอาชีพเกษตรกรรมจริงๆจังๆอีกต่อไปแล้ว อันนี้ก็เป็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ ในการที่จะรักษาเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้ให้มันคงอยู่ต่อไปในอนาคตได้จริง ๆ ค่ะ